สวัสดีค่ะ วันนี้มาริจะพามาพบกับอาหารที่มาริรู้จักค่ะ ก็คือบะหมี่ วันนี้มาริกินบะหมี่ไปสองก้อน ใส่ผักบุ้งด้วย ใส่กระดูกหมูด้วย ใส่แครอทด้วย แล้วใส่น้ำซุปด้วย
มันยาวบะหมี่ โอ้โหจะพูดเลย โอ้โห อยากอยากอยาก สู้เลยสู้กินเลย น้องแขกเอากินเลยเออกินอะไรกินอะไร หอมมากเลยค่ะ
ได้ได้ นะอร่อยจริงๆ
ไม่เราอยู่ด้วยกันสองคนเราเราเรารักกันไงไม่มีเมย์มาไม่เข้ามาทำบรรยากาศเสีย
วันนี้มะลิกินใกล้จะหมดแล้วค่ะ ขอให้มะลิกินต่อนะคะ เวลาหมดแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ